สวัสดีเหล่านักเตะแข้งสายฟ้าทุกท่าน พบกับผมแอดมิน Poon Siemen กับในเกม Inazuma Eleven SD นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงพักจากอ่า Score Attack นะครับ ก็ผมรับรางวัลมาเรียบร้อยแล้วล่ะ เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ช่วงพักอยู่ ตอนนี้ก็เลยเป็นกิจกรรมหาไอเทมคูณสองเท่านะครับ จาก stadium ผมจะพาไปดูที่ stadium นะ ก็จะให้ดูก่อนว่ารับรางวัลที่ไหน มันจะเป็นกล่องของขวัญตอนแรกนะครับ แล้วกดรับตรงนี้ แล้วกล่องของขวัญก็จะไปเด้งใน อ่า ไปเด้งในเนี่ยตู้จดหมาย ซึ่งผมกดรับไปแล้วล่ะ อ่า เวลากดรับก็กดรับด้วยปุ่มนี้ไปแล้ว เนี่ยมันจะมีนี่ผมรับไปแล้วนะ อ่าอโฟดิเต้ตัวแจกกับไอเทมต่างๆมากมาย ตอนนี้มันเป็นช่วงกิจกรรมหาไอเทมผ่าน stadium คูณสองนะ ก็จะพาไป กดที่ไอคอนเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละ stadium นะ อ่า แต่ละ stadium เนี่ยเขากำหนดพลังไว้ว่า ถ้าทีมมีพลังมากกว่า หนึ่งพัน คุณสามารถลงไอ้นี่ได้นะ อันเนี้ยมันจะไว้หาลูกไฟนะครับ ลูกไฟที่เป็นตัว P เนี่ย ผมขอเรียกแต้มลูกไฟนะ แต้มลูกไฟเอาไว้ใช้สอยซื้อของในร้านค้านะ ซึ่งผมก็จะหาจากด่านนี้ส่วนใหญ่ ด่านนี้มีข้อดีตรงที่แข่งแค่ แปดสิบ วินาทีครับ ซึ่งไม่ใช่การแข่งเต็มเวลานะ การแข่งเต็มเวลาเนี่ยมันจะแข่งรอบหนึ่งประมาณ สามสิบ วิหรือว่า สามสิบ นาทีนี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าในเกมมันลดเวลาเรื่อยๆอ่ะ มัน มันเป็นรอบละ สามสิบ นาทีอ่ะ ส่วนอันนี้เขากำหนดว่า อันนี้เป็นการแข่งหาเหรียญดีนะครับ ไอ ไอเหรียญลูกตัวอักษรดีเนี่ย มันคือเหรียญไว้อัปเกรดนักเตะจากขั้น E ไปสู่ขั้น ขั้น D นะ ก็จะกำหนดไว้ว่า อ่ะ ทีมคุณต้องมีพลังมากกว่า ห้าร้อย นะ แล้วคุณก็ได้แต้มลูกไฟด้วย แล้วคุณก็จะได้ไอเทมเนี่ยที่มันกำหนด อ่ะ อาจจะได้ status ได้นู่นนี่นั่นเพิ่ม ซึ่งมันจะเป็นการแข่งแบบเต็มเวลาที่มันจะมีครึ่งแรกกับครึ่งหลังนะ ซึ่งลงแข่งกันได้นะ แต่ผมไม่ลง อ่า อันนี้ก็เหมือน เหมือนขั้นดีครับ แต่จะเป็นเหรียญขั้น C แทน ก็ทีมมันจะพลังมากกว่า หนึ่งพัน นะ ก็อาจจะยากกว่าหน่อย อันนี้จะเป็นหาเหรียญ B นะ ทีมต้องมีพลังมากกว่า สองพัน ใช้ลูกบอลสองอัน อันนี้เห็นไหมว่าระดับจะเริ่มใช้ลูกบอลเยอะขึ้น ลูกบอลเนี่ยเราสามารถหาได้จาก เอ่อ quest ต่างๆนะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือ ส่งบอลให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ส่งกลับ อ่ะ อย่างผม กดไปที่เฟรมเนี่ย ผมก็จะได้ลูกบอลเพิ่มแหละ นี่เก้าลูก เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เข้าเกมเนี่ย เราต้องไปขยันเข้าหาเฟรมนิดนึง อ่า ต่อมาคือ ระดับ A นะ ซึ่ง มันต้องทีมค่าพลังของทีมอ่ะ ต้องมีมากกว่า สามพัน เนี่ย ค่าพลังทีม statement เห็นไหม ที่ถ้าถ้ามากกว่าที่กำหนดก็คุณก็สามารถลงแข่งได้ครับ และไอเทมมันก็จะ โหดกว่าด้วย แต่ผมจะเล่นแข่ง แปดสิบ วินาทีให้ดูก่อนนะ ก็ auto ไปเลยแล้วกัน ผมเคยลองแบบ auto คูณสองอะ หมายถึง auto เร่งความเร็วคูณสองแล้วมัน มันจะไม่ได้ไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่า แปดสิบ วิแป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้วฮะ ในการแข่ง stadium เนี่ย เราจะจับแข่งคู่กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ เป็นการสุ่มเหมือน พี วี พี เลย อ่า จะเรียกว่าเป็นระบบ arena ก็ถูกต้องนะครับ มันเป็น arena ในเชิงเกม พี วี พี แหละ แต่อันนี้เป็น stadium ก็คือสุ่มหาทีมนักกีฬาคู่แข่งแล้วก็มาแข่งกัน ทีมเขาก็โห น่าจะชนะสบายๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิด อ่า อากิผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามมันเป็นธาตุดินนะครับ เพราะฉะนั้นผมชนะทางอยู่แล้ว ส่งให้ซารุเลยเหรอวะ ไม่น่าเข้าอ่ะ <laughs> เพราะโดนฟูบุคิสกัดก่อน อันนี้ฟูบุคิอีเวนต์ มันจะเก่งกว่านะครับ ลดพลังไป น่าจะรับได้นะครับ นะ ผมก็ต้องรอเคาน์เตอร์อย่างเดียวแหละครับ น่าจะลุ้นได้มากกว่า แต่เท่าที่ดูจากทีมเนี่ย น่าจะเป็นติ่งฟูบุคิครับ ส่วนคนนี้คืออาซิยะนะ เออ ได้เวลาสะท้อนแล้วล่ะ คาเบยาม่าคุง เจ็ดร้อย เราก็จะสะท้อนไปเจ็ดร้อยมั้ง เออ แล้วก็ให้ฟลอยเตะซ้ำไปอีกทีนะครับ คือการเตะซ้ำเนี่ยทำได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะ หมายถึง ครั้งเดียว ทำชุดเชนได้ครั้งเดียว ซารุข้างหน้าเลยเตะซ้ำไม่ได้ ลด โอเค พันสี่ เข้าแน่นอน โอ้ ลืมไปว่าอากิมี skill แพ้ธาตุและพลังเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เข้านะครับ การมีคาเบยาม่าทำให้ทีมผมแข็งมากครับ ในการป้องกัน คือเดิมทีทีมผมบุก บุกเก่งมากครับ แล้วก็พอคาเบยาม่ามา มันจะช่วยเสริมในการป้องกันทีมมาก แล้วยิ่งเคาน์เตอร์ไรท์เนี่ยมันเป็นท่าหากินไปแล้วอ่ะ ผมว่าผมจะเก็บไอเทมเสริมคาเบยาม่าเรื่อยๆฮะ ก็จะเก็บให้ได้ซับบวกหก ไว้ จะเตะอย่างนี้เลย อ่า ตัวละครจากเรื่องอะไรนะ โยไควะตัวนี้มันธาตุธาตุพืชนะครับ ผมชนะทางอยู่แล้ว ธาตุไม้อะผมชนะทางอยู่แล้ว เพราะเป็นธาตุไฟ ติดคีอีก ไม่ต้องสืบครับ แต่เกมนี้อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนครับ มันเกี่ยวกับดวง เตะไปเลยเหรอวะ ไม่มั้ง เตะไปเลยมันอันตรายนะ ส่งให้ฟอยเตะไปเลย ฟอยเป็นนักเตะอีเวนท์ที่ผมว่าเป็นกองกลางที่เก่ง เก่งทุกด้านอะแต่ แต่มันไม่ได้เก่งในการหาฟาร์มตัวละครนะครับ ก็เลยเออ เอามาลงแบบนี้ได้เหมือนกัน มันจะมีหลายหลายตัวละครทำคนละหน้าที่นะครับ บางตัวก็เน้นเตะ บางตัวก็เน้นเลี้ยง บางตัวก็เน้นไว้หาตัวละครอ่า ก็ให้มันเตะไปเรื่อยๆนะครับ เตะบอลลูกน่าจะเตะเข้ามั้ง โอ้ไม่เข้านะครับ โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เตะไปเลย ไม่เตะอีก หมดเวลา หมดเวลาครับ การแข่ง แปดสิบ วิเนี่ย มันทำให้ช่วยแบบ หาไอเทมได้เร็วขึ้นนะ นี่ ไอที่เป็นลูกไฟสีแดงๆเนี่ย เพราะว่าผมใช้ อ่า ผมใช้ไอตัวผู้หญิงคนเนี้ย โทกะ โทกะเขามี skill เพิ่มแต้มลูกไฟนะครับ เราจะเอาไว้ฟาร์มลูกไฟนี่แหละ ผมใช้เยอะช่วงนี้ อ่ะ ถ้าเราชนะครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะมีโบนัสคูณสองเท่านะ เราก็จะลงแข่งอีกรอบหนึ่ง ลงแข่งยาวๆครับ โอ้ เจอโกเอนจิ legend เปล่าวะ โกเอนจิ legend นี่โกงที่สุดแล้วนะครับ มันไม่เชิงโกงอะแต่ เตะได้แรงที่สุดในบรรดาธาตุไฟแล้วครับ มีเพิ่มธาตุไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มลูกเตะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือยังไงยังไงเตะไปก็เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มีแฮะ แปลว่าเขาได้แต่เขายังไม่ได้ปั้น แล้วทีมเขานี่เน้นป้องกันเหรอ อืม เพื่ออะไรวะเนี่ย ซารุของผมเนี่ย มันจะ มี skill สาม skill นะ ก็จะมี เพิ่มความแรง อ่า ไม่ใช่เพิ่มความแรง เพิ่มความแรงถ้าแต้มนำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะมี เพิ่มความแรงไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราแต้มนำอยู่ แต่ว่าในกรณีที่แต้มเราแพ้เขาอ่ะ เราจะโดนหักไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อลูกหนึ่งลูก แล้วก็จะมี skill สุดท้ายคือ ถ้าเราชนะธาตุเนี่ย เราจะได้เพิ่ม ถ้าไม่ตายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะธาตุในที่นี้คือ อย่างซารุเป็นดิน ไปสู้กับผู้รักษาประตูธาตุไฟก็จะได้ชนะธาตุ เออ โอเค แต่กลับเลย อุ้ย ไม่ได้ดิ พลังเยอะกว่า แต่ลดได้นะ โอเค ลดไปอีก นี่ไง กำแพง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองขั้น ยังไงผมก็รับได้ครับ รับได้สบายๆ อ่า ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วครับ ว่า อ่า บอทเนี่ย จะส่งบอลให้ใคร ก็น่าจะส่งให้ฟอยแหละ ไม่ก็ซารุ อ่า ซารุนะครับ ไว้ ไอ้กรณีเป็นสีฟ้าแบบเนี้ยครับ คือเตะพลาดนะครับ มันคือเกมเนี้ยมันมีโอกาสเตะพลาดด้วยนะครับ ที่ หรือใช้ skill ถ้าไม่ตายพลาดอ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ พลังจะลดไปครึ่งหนึ่งเลย ถ้าเป็นคลิกเหลืองก็จะเพิ่มสักยี่สิบสามสิบมั้ง แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นคลิกลุงเนี่ย มันจะเพิ่มเนี่ยเป็นอย่างมาก ประมาณห้าพันสี่พัน อันนี้น่าจะเตะกลับได้ แต่ไม่มีใครอยู่หน้าเลย แปดร้อยไหม เจ็ดร้อย อันนี้ไม่น่าจะลดได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ลูกเตะ มันเป็นท่าบล็อก ผมได้ทฤษฎีมาหนึ่งอย่างเกี่ยวกับ counter drive ว่า ในกรณีเป็น counter drive ไม่ถือว่าเป็นลูกเตะนะครับ มันเป็นท่าบล็อก เพราะฉะนั้น skill ของเซงงูจิจะใช้ไม่ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำไมถึงใช้ไม่ได้ไอ้ที่ว่า ลดระยะไกล สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะเป็นบั๊กของเกม หรือว่าอาจจะ ถือว่าไม่ใช่ลูกเตะหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นบั๊กมากกว่า อ่า ลดไป คือไงผมก็ รับได้สบายๆฮะ รับได้สบายๆ เห็นไหม เจอกำแพง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองขั้น ยังไงผมก็รับได้ครับ แต้มลูกไฟผมจะเพิ่มสองเท่านะ ก็ ถามว่าทำไมเราลง stadium ใช่ไหมครับ ก็ ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ย เราลง stadium เพื่อหาแฟนคลับครับ ทุกคนจะงงว่าแฟนคลับคืออะไรวะ เห็นลูกธงนี้ไหมฮะ เขาเขาคือแฟนคลับในสปอนเซอร์ ถ้า ถ้าคุณได้ดู Inazuma Eleven อ่า อเลสโนเทบินเนี่ย คุณจะเข้าใจว่าการจะตั้งทีมฟุตบอลได้หนึ่งทีมเนี่ย หรือว่ามีชมรมฟุตบอลเนี่ย คุณต้องมีสปอนเซอร์ในการลงแข่งก่อน ถ้าคุณไม่มีสปอนเซอร์หรือว่าตัว ที่โฆษณาก่อนแข่งขันน่ะ เออ นั่นแหละ คุณจะไม่มีสิทธิ์ลงการแข่งขันฟุตบอลหรือว่า อะไรแบบนี้นะ นี่คือเนื้อเรื่องในแอนิเมชันนะ แต่ถ้าเป็นตามในเกมเนี่ย คือ เวลาคุณไปสู่แมตช์ใหม่ หรือว่า เนื้อเรื่องของบทต่อไปเนี่ย มันจะมีให้เลือกระหว่างจ่ายลูกไฟ คุณมีนักเตะกี่คน และ คุณมีแฟนคลับถึงจำนวนเท่านี้ไหม ซึ่งผมก็ <laughs> ฟาร์มมาเรื่อยๆจนเกือบจะแสนหนึ่งแหละ ตอนนี้เราจะอยู่ช่วงคุณแต้มไฟสี่เท่านะ ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆแต้มไฟ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยเว้ย อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ รักษาสุขภาพด้วย โอ้ ทีมฝ่ายตรงข้ามก็มีเซงูจิ แล้วก็มี อ่า ยายโมจิจำชื่อไม่ได้ พี่นาโกะ เออ พี่นาโกะ แล้วก็มี อ่า เอฟเวิร์ดป่ะ น่าจะชื่อเอฟเวิร์ดนะ ตัวแทนทีมอังกฤษ แล้วก็มีชู แล้วก็มีอัลฟา เอ๊ะเดี๋ยวนะ ธาตุลมสองตัวเลยเหรอ ธาตุลมสองตัว เอ๊ะ ไม่ใช่ อัลฟาเป็นธาตุไฟ เออ อัลฟาเป็นธาตุไฟ ชูเป็นธาตุไม้ เอ็ดเวิร์ดเป็นธาตุลม เข้านะฮะ อืม เกือบแล้ว เกือบจะไม่เข้า คือการเล่น Inazuma Eleven SD อ่ะ คุณต้องมี เหล่านักเตะที่พร้อมนะ แล้วก็มีการจัด formation ด้วย ซึ่ง formation ทีมต้องไปทำ quest ก่อน ถ้าถามว่ามือใหม่ควรทำยังไง ก็ ไปเล่นเนื้อเรื่องก่อนนะ ไปเล่นเนื้อเรื่อง ให้สุดก่อน เพราะว่าคุณจะได้โค้ชตามเนื้อเรื่อง ผู้จัดการตามเนื้อเรื่อง แล้วก็รูปแบบทีมตามเนื้อเรื่องไอ้ formation ทีมเออ เพราะบางบางอย่างเนี่ยคุณต้องทำ quest ถึงจะได้มา หรือว่าบาง บางอย่างเนี่ยไอ้รูปแบบทีมที่ผมใช้ปัจจุบันเนี่ย คุณต้องลง stadium อย่างน้อยห้าสิบครั้งนะ ถึงจะได้ ประมาณห้าสิบ มั้งเออ ประมาณห้าสิบแหละ ถึงจะได้ แล้วก็มี กลยุทธ์ไม้ตายด้วย อ่า ที่ผมเคยใช้ให้คุณดูไอ้ Rolling Thunder มันมีหลายแบบนะ มีเกรดโอเมก้า มี มีทุกอย่างในอนิเมะ แต่ว่ามันจะมาไม่ครบเท่านั้นแหละ ฝั่งนั้นเขาใช้ ลูกเตะบองลุงนะ ซึ่ง โอกาสเข้าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าขึ้นอยู่กับ อ่า เข้าครับ อันอย่างเงี้ยผมกันไม่ได้ แต่จริงๆมันมีวิธีการอยู่ครับ คุณเห็นแท่งไอติมไหมครับ ไอแท่งไอติมนั่นน่ะ ที่เหมือนเพนกวินน่ะ ถ้าคุณเก็บก่อนที่มันจะใช้ลูกบอลไฟฟ้า มันจะมีตัวเพนกวินมากันประตูให้ครับ แต่มันยังไงก็เข้าอยู่ดีครับ ถ้าคุณชิ่งเป็นชิ่งบอลเป็นน่ะ อ่า ซารุอีกรอบนึง พี่นาโกะจะใช้ อ่า พลาดนะครับ โอ้ อันนี้คือคิดลุงนะ มันเพิ่มพลังอย่างมากเป็น สองพัน ผมเตะ ผมเตะไม่เข้านะครับ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเตะกลับก็ได้ ซูใช้ถ้าไม่ตายนะครับ อืม อันนี้เราน่าจะสะท้อนได้ประมาณ แปดร้อย เจ็ดร้อย นะ อ่า อุ้ย จะพอไหมเนี่ย ฮอนชูคิล่า แปดร้อย นะ อืม แล้วก็ให้ฟอยเตะซ้ำอีกที ก็น่าจะเหลือเฟือ เกมเนี้ยเราสามารถให้นักเตะยาทำให้ตายคนอื่นได้นะ แต่แค่มันจะไม่มีเสียงเวลาใช้ทำให้ตายเท่านั้นเอง อย่างบางตัวมันจะมีเนี่ย อย่างไอเซงกุจิมันมีเสียงเพราะว่ามันมีทำให้ตายตัวนี้ไง อย่างโกเอนจิเวลาใช้อัคคีสลาตันเขาก็มีเสียงครับ แต่ถ้าใช้ทำให้ตายของคนอื่นจะไม่มีนะ ก็ ก็แล้วแต่คนนะ ซึ่งผมก็เอาเน้นคุณภาพอะ โอเคชนะนะครับ เล่นแปดสิบวิเนี่ย มันจะมีประโยชน์ในช่วง อ่า อีเวนต์กลางเดือนนะ ที่ผมเคยพูด ว่า อีเวนต์กลางเดือนเนี่ย มันจะมีเงื่อนไขบังคับอยู่แล้วว่า คุณต้องลง ห้าสิบ รอบ ถึงจะทำ quest ครบ แล้วก็ชนะอย่างน้อย สามสิบ มั้ง อ่า อ่า ตอนนี้ช่วงคูณหมดแล้วผมก็จะพอแค่นี้ เราก็จะไปสุ่มกาชากันดีกว่า <laughs> ไอ้ที่ผมบอกว่ากาชาโกเอนจิมันจะหมดวันกะวันที่เก้านะครับ ผมขออภัยด้วย วันที่เก้าตอนเที่ยงนะ ก็จะ ขอสุ่มให้ได้โกเอนจินะ เพราะผมอยากได้จริงๆ คือนอกจากมี Fire Tornado Double Drive เนี่ย เขามีบาคูเนสึสกรูด้วยนะครับ ก็จะ เป็นท่าไม้ตายที่เขาใช้ใน ชิงแชมป์โลกอ่ะ เออ ผมก็เลยอยากได้ โกเอนจิมาเถอะลูก นะ ไหวละ บอลไฟก็ได้ ลำแสงก็ดี มาเฮ้อ ว้า ไม่มีนะครับ โอ้ย กล่องแดงอีกแล้ว ช็อตไหม ไฟช็อตไหม ช็อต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 ไม่ช็อตนะฮะ อ่า ไม่เป็นไร เรายังมีอีกสองครั้ง ไม่ต้องเก็บแล้ว ช่วงเหรียญทองเดือนนี้ ไม่ต้องเก็บแล้ว อ่า โหลดนานจังเว้ย บอลไฟ ลำแสง อะไรก็ได้มาเถอะ ไม่มานะครับ อืม เอากล่องแดงเหมือนเดิม ช็อตไหม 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 ไม่ช็อตนะฮะ คาเบยาม่าคุง ตันไปแล้ว ตัว ตัวนี้ตันไปแล้วนะครับ แทบไม่ได้ใช้อ่ะ อ่า เหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ ไม่นะ อ่า บอลไฟลำแสงมาไหม ไม่มานะครับ วาย โอ้โห กล่องฟ้า จบแล้ว กล่องฟ้าเนี่ย คุณจะได้แค่ ระดับ E กับ D นะครับ ถ้าช็อตก็คงมีลุ้น A อะ ช็อตไหม ไม่ช็อตนะฮะ โอ้ อ่ะ ก็ขอจบการ รีวิว อ่า สเตเดียมคูณสองเนาะ ช่วงพัก อ่า Score Attack ช่วงแรกนะ อีกสามวันก็จะมาลุยกับ Ranking Score ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ Ranking Score Score Attack ครึ่งหลังนะ ก็จะลุยไปอีกเจ็ดวัน ซึ่งช่วงเนี้ยจะขอพักไปก่อนสามวันนะ โอเคนะ ขอขอบคุณนะครับ ไปละ